สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับ มีตัวอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ นี่ นี่ครับ Dinosaur ไดโนเสาร์นะครับ Red Dinosaur นี่ วิ่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Dog สุนัข Yellow dog สุนัขสีเหลือง อะไรนี่ Buffalo ควาย Pink Buffalo Cow วัว Green cow วัวสีเขียว
เอว เอว เอารถมาให้พ่อก่อนเร็ว
นี่ Dinosaur ไดโนเสาร์ Orange Dinosaur Elephant ช้าง Blue Elephant ช้างสีฟ้า Horse ม้า Orange Horse ม้าสีส้ม โอเค บ๊ายบาย